ครับ สวัสดีครับ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันศุกร์นะครับ ต้องมีเรื่องเล่าให้ฟังหน่อยว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็ออกไปพบปะท่านทูตทั้งหลายนะครับ เป็นโอกาสอันดี เพราะว่า ถือว่าตอนนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนิดๆนะฮะในเปรู ดังนั้นเนี่ยหลายที่ก็ ก็เปิดโอกาสให้ไปพบปะนะครับ ผมก็ถามไถ่ว่าที่ไหนท่านพร้อมให้ไปพบ ผมก็ไปพบนะครับ วันก่อนก็ไปพบท่านทูตเอกวาดอร์ คุยกันหลายเรื่องนะฮะ ท่านมาจากทางการเมืองนะครับ เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมมาก่อนนะครับ เคยเป็นทูตที่ ดับเบิลยู ที โอ ที่เจนีวานะครับ ก็คุยกันหลายเรื่องกับผมก็คุยกันเรื่องของการค้าการลงทุนเรื่องของการพัฒนานะครับ ก็จะพูดกันภาษาคล้ายกันหน่อย เพราะว่ามีประสบการณ์คล้ายกัน นอกจากนั้นผมก็เตรียมที่จะไปพบท่านทูตโคลอมเบีย ท่านทูตออสเตรีย ท่านทูตออสเตรเลียนะครับ ในอาทิตย์หน้า ทีนี้ก็มีอะไรอีกไหมที่ที่จะพูด อ้อ ก็มีเรื่องที่เรากำลังส่งเสริมอาหารไทยนะครับ เราทำเว็บไซต์ เป็นเว็บไซต์ภาษาสเปนนะครับ บอกสูตรต่างๆ การทำอาหารไทยนี่ก็จะลอนช์อาทิตย์หน้าเหมือนกัน น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าปีนี้ปีหน้าคงทำออนไลน์เยอะนะครับ ก็หวังว่าการเดินทางจะจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยฮะในการพูดคุยกันนะครับ ที่เมืองไทยก็เห็นข่าวที่น่าสนใจเรื่องหลวงตาบุญชื่นนะครับ ท่านไปไหนมาไหนโดยจาริกแบบเท้าเปล่าเนี่ยก็น่านับถือนะฮะ สาธุอนุโมทนานะครับ อีกองค์หนึ่งที่ที่ผมติดตามอยู่เจ้าคุณสุนทรธรรมภาณหรือหรือพระอาจารย์สมชาตินะครับ ที่สระบุรี ท่านก็ออกไปช่วยเหลือผู้คนคนยากคนไร้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทำให้ทำให้คนไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนนะฮะ ก็จะรู้สึกแบบดีใจนะฮะ ได้เห็นได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็เป็นที่พึ่งทางใจสำหรับคนนะครับ โดยเฉพาะช่วงช่วงแห่งเวลาแห่งความยากลำบากโควิด เศรษฐกิจ เรื่องราวผันผวนต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายแหล่ไปนะครับ สำหรับสำหรับวันศุกร์นี้ก็ส่งข้อความมาสั้นๆครับ สวัสดีครับ